โอเคผมห่างหายกันไปตั้งนานนะผมสำหรับตู้ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเกม One Piece Bounty Rush นะผมจะมีตู้อะไรกันบ้างมาเชิญรับชมกันได้เลยครับ อันแรกผมเป็นแจกเพชรอีกแล้วนะผมเป็นวันเกิดของโรบินจังนั่นเองนะผมไม่แน่จะแจกสักห้าเพชรไม่ก็สิบเพชรนั่นเองนะผมก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ ก็ต่อไปเป็นฉลอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันนั่นเองนะผมเลขสวยก็ยังจะเอามานะผมมีเป็นมีตู้มาให้นะผมมีตู้มาให้สุ่มนะแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีเหรียญด้วยหรือเปล่านะแล้วก็เขียนว่า Whole Cake Island Boss Battle นั่นเองนะผมก็ไม่แน่ว่าจะมีเอ่อบิ๊กมัมแล้วผมมาเป็น boss battle ต่อจากดอฟฟี่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมต่อมาผมก็นั่นแล้วผมอีเวนต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันนะผมน่าจะแจกสัก ห้าสิบ เพชรนะผมภาวนาให้สัก ห้าสิบ เพชรนี่คือแบบสุดยอดมากเลยนะผมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปฮะต่อมาเป็นตู้นะผมฉลอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันนั่นเองนะผมมี ห้า step นะบอกเลยตู้นี้โคตรคุ้มนะผมโดยที่ step ที่หนึ่งเนี่ยใช้ สิบเอ็ด เพชรนะผมการันตี สี่ ดาว หนึ่ง ตัวนะฮะแล้วก็แจก อี เอ็กซ์ พี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด อันนั่นเองนะผมต่อมาเนี่ยเป็น step ที่สองนะผมใช้ สามสิบ เพชรนะฮะการันตี สี่ ดาวเนี่ยสองตัวนะผมแล้วก็แจก boost ด้วยนะฮะแล้วก็ step สามเนี่ยการันตีสี่ดาวนะผมสามตัวนะฮะแล้วก็แจก boost ด้วย boost หนึ่งนะครับผมแล้วก็ step สี่ก็นั่นนะฮะการันตีสี่ดาวสี่ตัวนะผมแล้วก็แจกเหรียญด้วยนะเหรียญ Attack นะผม สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะฮะส่วน step ห้าเนี่ยฟรีผมไม่แจกอะไรเลยนะฮะส่วนตัวหน้าตู้ที่น่าสนใจนะผมก็ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วนะ Miss Golden Week นั่นเองนะผมไปจัดนะผมเอาสักเวลร้อยนะผมลง rank ได้สบายเลยนะผมต่อมาจะเป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักหน่อยนะผมก็คือวาเลนไทน์นั่นเองนะผมซึ่งแน่นอนฮะไอ้ตู้นี้ต้องมา สิบสี่ กุมภาแน่นอนเลยนะผมก็มี ห้า step นะผม step แรกเนี่ยห้าสิบเพชรนะฮะแล้วก็ได้เค้กอะไรสักอย่างนะผม สิบสอง อันนะฮะส่วน step สองเนี่ยการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะผม step สามเนี่ยได้เศษสี่สิบอันเลยนะผม step สี่เนี่ยฟรีนะฮะแล้วก็ได้เศษเค้กหกอันนะผมส่วน step ห้าเนี่ยการันตีหน้าตู้หนึ่งตัวนั่นเองนะผมตู้นี้ก็ Miss Golden Week นะผมนามิอะไรพวกนี้เนี่ยผมเอาเรื่องอยู่นะรวมถึงวีวีด้วยนั่นเองนะผมเป็นตู้ที่ดีตู้หนึ่งเลยนะฮะโอเคผมก็ประมาณนี้ผมสำหรับตู้ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเกม One Piece Bounty Rush นะผมใครมีความเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์ได้ล่างเลยนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ